มาออกแล้ว ขณะนี้ทองบริสุทธิ์เป็นตัวนำสโนเป็นตัวที่สอง ออตออตที่สาม สวยพิสุทธิ์ที่สี่ ที่โค้งไปสามทองบริสุทธิ์เป็นตัวนำ คู่กับสโน บิชัวอิทรูเป็นตัวที่สาม เมทินที่สี่ บิลลี่ ที่โค้งไป10ออกทางตรงสโนเป็นตัวนำทองบริสุทธิ์เป็นตัวที่สองบิลลี่ที่สาม วีรสุดาที่สี่บีอิชัวที่ห้า คณิสโนเป็นตัวนำทองบริสุทธิ์เริ่มแรงมาทางใน ตอนนี้สโนเป็นตัวนำทองบริสุทธิ์เริ่มแรงมาทางในคู่กัน นี่ทองบริสุทธิ์เป็นตัวนำสโนเป็นตัวที่สอง บิลลี่ที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ทองบริสุทธิ์เป็นตัวนำสโนเป็นตัวที่สอง ออตออตที่สาม สวยพิสุทธิ์ที่สี่ ที่โค้งไปสามทองบริสุทธิ์เป็นตัวนำ คู่กับสโน บิชัวอิทรูเป็นตัวที่สาม เมทินที่สี่ บิลลี่ ที่โค้งไป10ออกทางตรงสโนเป็นตัวนำทองบริสุทธิ์เป็นตัวที่สองบิลลี่ที่สาม วีรสุดาที่สี่บีอิชัวที่ห้าคณิสโนเป็นตัวนำทองบริสุทธิ์เริ่มแรงมาทางในคณิสโนเป็นตัวนำทองบริสุทธิ์เริ่มแรงมาทางในคู่กัน นี่ทองบริสุทธิ์เป็นตัวนำสโนเป็นตัวที่สอง บิลลี่ที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ทองบริสุทธิ์เป็นตัวนำสโนเป็นตัวที่สอง ออตออตที่สาม สวยพิสุทธิ์ที่สี่ ที่โค้งไปสามทองบริสุทธิ์เป็นตัวนำ คู่กับสโน บิชัวอิทรูเป็นตัวที่สาม เมทินที่สี่ บิลลี่ ที่โค้งไป10ออกทางตรงสโนเป็นตัวนำทองบริสุทธิ์เป็นตัวที่สองบิลลี่ที่สาม วีรสุดาที่สี่บีอิชัวที่ห้าคณิสโนเป็นตัวนำทองบริสุทธิ์เริ่มแรงมาทางในคณิสโนเป็นตัวนำทองบริสุทธิ์เริ่มแรงมาทางในคู่กัน นี่ทองบริสุทธิ์เป็นตัวนำสโนเป็นตัวที่สอง บิลลี่ที่สาม
ชนะไปได้เงิน100แล้วไปเร็ว โนมันนำผ่านมาแล้ว นี่จ่ายไปเท่าไหร่อ่ะ 9